ฮัลโหล สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำคลิปมาครบรอบ 1 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นตอนพิเศษที่ทำเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับ ก็ซึ่งวันคริสต์มาสมันก็ได้ผ่านมาหลายวันแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำก็เลยว่าจะมาทำวันนี้นะครับ ถ้ายังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วเข้ามาชมกันเลยดีกว่าว่า ในวันตอนพิเศษนี้จะเป็นยังไง ไม่รอช้าเข้าไปชมกันครับ เย่เย่วันนี้จะมี จัดปาร์ตี้ที่บ้านนะ เนี่ยยืมสถานที่มาเลยนะเนี่ย อันนี้คือบ้านคุณป้าผมครับ ตอนนี้ของขวัญก็พร้อมแล้ว แต่รู้สึกว่าแขกจะยังไม่พร้อมนะ เอ๊ะเขาไปไหนกันหมดล่ะ ไปดูหน่อยไหม เอ้ยสวัสดี นี่ใครอ่ะ อ้าวจำฉันไม่ได้หรอ ฟานไง อ๋อ นี่เธอไปทำผมใหม่เหรอเนี่ย ใช่ ฉันไปทำผมมาใหม่ ดูสวยไหมล่ะ โอ้ เธอทำผมทรงนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ อ้าว นี่เธอจะว่าฉันทำผมทรงเก่าไม่ดูดีอย่างนั้นแหละ เอาไว้ก็ไม่ใช่งั้นหรอก ก็หมายถึงว่าทรงนี้เหมาะกับเธอดี เอ๊ะนั่นใครเอ่ย พี่เก่งนี่นา โอ้ชุดพี่เก่งสวยจัง โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วจ้ะภูมิ เอ๊ะแล้วนี่แซนกับหนิงไปไหนแล้วเนี่ยแซนกับพี่หนิงไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่จ้า อ้าวพี่หนิงไปทำอะไรข้างนอกน่ะ พี่ก็มาสูดอากาศนะสิ บรรยากาศที่นี่มันดูสดชื่นดี พี่ก็เลยมาสูดอากาศ บ้านป้าผมอะเนี่ย แล้วแซนล่ะ ฉันอยู่นี่ ฉันต้องสวยเลิศเชิดหรูจ้า เอชต้องลงไปข้างล่างก่อน ตึ้งดึง เอ๊ะ มีใครมาน่ะ ภูมิไปดูซิ ได้เลยครับ ผมจะไปดูเดี๋ยวนี้แหละ เอ๊ะ ใครมาเนี่ย ว่าแต่ก็ไม่ได้ชวนใครนะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่นา เอ๊ะ ใครมากดกิ่งล่ะเนี่ย ไม่เห็นมีใครนี่ งานเลี้ยงเริ่มแล้ว อ้าว นั่นใครน่ะ พี่เก่งหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว นี่คือ B1 อ้าว B1 ก็มาด้วยเหรอ มาได้ยังไงเนี่ย อ้าว ฉันก็ต้องรู้อยู่แล้ว ฉันอยู่โลกอนาคตนี่ ฉันก็ต้องรู้ว่าพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่ โอ้ย อยากกะหมอดูแน่ มันแน่นอนอยู่แล้วจ้า ไม่ใช่แค่ฉันนะที่มา ฮะ มีใครอีกล่ะ เอ๊ะ นั่นใครเอ่ย B2 เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ้าว ฉันก็มาเข้าร่วมงานของพวกเธอไง อ้าว แล้วรู้ได้ไงล่ะ แล้วใครชวนล่ะ อ๋อ พวกเราดูในจอมอนิเตอร์โลกอนาคตน่ะ เราก็เลยรู้ว่าพวกเธอกำลังจะจัดปาร์ตี้กันที่นี่ โห ทันสมัยจัง อะ ถ้ายังไง อย่างนั้นก็เชิญด้านในนะ ยินดีต้อนรับเสมอ ทุกคนพร้อมยัง ตอนนี้อาหารก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะ อาหารจะพร้อมแล้ว เฮ้อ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 เอ๊ะเมนูอะไรเนี่ย รู้สึกหอมจังเลยอ่ะ อ้าว อาหารได้แล้วนะ ทุกคนอาหารได้แล้วนะจ๊ะ อาหารได้แล้วแน่ อ๋อ B1 เอาซูชิมาฝากแน่ ขอบคุณนะ B1 ไม่เป็นไรจ้า ยินดีเสมอ ว้าวแซนวันนี้เธอแต่งตัวสวยจังสวยกว่าฉันอีกนะเนี่ย แหมเธอก็ชมไปไม่ขนาดนั้นหรอกจะว่าไปชื่อเธอก็สวยเหมือนกัน ไปกินฝีมือพี่เก่งดีกว่าพี่เก่งทำอาหารอร่อยนะ เอาเงียบเงียบ ฉันขอร่วมวงด้วยคนนะ อ้าวอเล็กก็มาโอ้อเล็กก็มานี่นา ใช่ในงานจะขาดผมไม่ได้เลยนะจะบอกให้ ไม่นึกว่าอเล็กจะมาเนี่ยแล้วทำไมตอนแรกบอกว่าไม่มาล่ะ อ้าวของดีก็ต้องเซอร์ไพรส์ทีหลังสิครับผม อ่ะไหนๆทุกคนก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาละเรามาทานฝีมือพี่เก่งกัน อืมอร่อยจัง ฝีมือพี่เก่งนี่ไม่ตกเลยนะ ถ้ายังไงถ้าใครที่ทานเสร็จแล้วก็เชิญที่ห้องรับแขกด้วยนะ โอเค เอาละ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่ตรง ข้างบ้านและ ใครจะทานอะไรเชิญทางนี้นะคะตอนนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เราจะจัดเลยแม่ตอนนี้ มีอะไรทานบ้าง เอ๊ะนี่ใครอ่ะ ใครเอ่ยคุ้นๆอ้าวอดัมก็มานี่นาอดัมนายก็มาแล้วเหรอ ฮะ จะพลาดได้ไงอ่ะพี่มาทั้งคนผมก็ไม่พลาดสิ เออ ได้ข่าวว่าวันนี้พี่ก็ร่วมแสดงด้วยไม่ใช่เหรอ อ้าวรู้ได้ยังไงเนี่ย ก็ เดาๆอ่ะนะ ว่าแต่ B1 B2 B3 อ๋อนี่ไงอ้าว B3 มาแล้ว พอดีเลย B3 มาเข้าชม งาน ที่จะเริ่มณบัดนี้ คืออะไรเอ่ยแล้ว B1 B2 ล่ะ ไปไหนนั่นไง มาแล้วมาแล้วทุกคนเริ่มพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว ใครจะทานอะไรเชิญทางนี้นะคะ ฮัตชิวเลยอ้าวไปจามใส่อาหารซะแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะ ผสมเครื่องดื่มมาให้นะคะ เอา เอผสม เปิดดูเครื่องดื่มที่มี ไม่ใช่ไม่ใช่ ผสมเครื่องดื่ม ไอผมจะร้องเพลงรอนะครับอะเดเดอะเดเด ฮ่าฮ่าฮ่า ฮือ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  ลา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  คนขึ้นเวทีแล้วเนี่ย เอ๊ะคืออะไรอ่ะ มีเครื่องดนตรีมาเต็มด้วย ต้องมีแสดงอะไรที่มันพิเศษแน่ๆเลย อดัมบอกว่าอดัมรอดูเลยครับผม เครื่องดื่มเชิญทางนี้นะคะ ดิฉันเอาวางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จัดเลยไหมเนี่ย นี่นะคะ ดื่มอะไรหน่อยนะคะ มาทั้งทีคงจะเหนื่อยน่าดู อ้อ ขอบคุณครับ ด้วยความยินดีค่ะ มางานทั้งทีนี่นะ ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ อ้าวมันช่างอร่อยจริงๆ เอาล่ะ ทุกคนประจำที่ ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เอา ต่อไปนี้ก็จะเป็นการแสดงการร้องเพลงนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ ทุกคนประจำที่ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เราก็เข้ามาชมกันเลย โอ้ ขอใหม่นะครับ พอดีว่าพวกเราเล่นผิดเพลง <laughs> ฮ่า ตลกนิดนึง อ่ะ มารอบนี้ เอาละครับ ว้าว บีบเข้าไป บีบกิเลสแล้วบีบธรรมนั้นสับสนพะวงใจ เธอรับธรรมกับฉันแล้วรู้ยังจิตหนึ่งจุดชี้เธอบอกเธอนั้นรู้เข้าใจ เมื่อถึงวัน พระอาจารย์เมตตามีฉันฟังธรรมตั้ง3 วัน ถึงเวลาช่วยเวไนและส่งเสริมถึงที่หมายมีของฝากจากฟ้าเบื้องบน บอกกับเขาว่ามีฉันฟังธรรม และอาจจะใช้เวลาศึกษาต่อหลักธรรม เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอจะเลือกยังไง เธอบอกกับฉันไม่รู้อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอจะฝึกฝนและเข้าใจมาศึกษาอ้าวเฮ้ยมีบรรพชนกำลังรออยู่รวมกันถึงพุทธเจ้ากรรมนายเวรขอรอผลบุญกลับบ้านเดิม ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นกับฉันว่าจำมา แล้ววันนี้ฉันมาชวนให้เธอนั้นใจกระจ่างแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่ไป เธอบอกว่าเธอนั้นไม่สะดวก และเธอมีนัดไปเที่ยวกลางวันตอนกลางคืน เธอมีเรื่องน่าท่วมหัวมากมายและตัวเธอนั้นก็ยังติดโลกออนไลน์ ถ้ามีเวลาจะไป อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอจะฝึกฝนและเข้าใจมาศึกษาอ้าวเฮ้ยมีบรรพชนกำลังรออยู่รวมกันถึงพุทธเจ้ากรรมนายเวรขอรอผลบุญกลับบ้านเดิม อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอจะฝึกฝนและเข้าใจมาศึกษาอ้าวเฮ้ยมีบรรพชนกำลังรออยู่รวมกันถึงพุทธเจ้ากรรมนายเวรขอรอผลบุญกลับ อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอจะฝึกฝนและเข้าใจมาศึกษาอ้าวเฮ้ย มีบรรพชนกำลังรออยู่รวมกันถึงพุทธาเจ้ากรรมนายเวรก็รอผลบุญกลับบ้านเดิม ว้า เอาละครับ ว่าตบมือ ขอเสียงตบมือนะครับ ว้าว โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืมเป็นเพลงที่สื่อความหมายได้ดีนี่ ไม่ธรรมดาแฮะ รู้สึกยังไงบ้าง B2 อ๋อเพลิดเพลินมากเลย ฉันไม่เคยได้ยินเพลงนี้ที่ไหนมาก่อน ก็แน่แหละเพลงนี้ ช่วยกันแต่งเลยนะเนี่ยจะบอกให้ ว้าวจริงดิ ไม่ธรรมดาเลยฉันฟังนี้แล้วแบบ เพลินมากเลยอะ สนุกมากเลยล่ะวันเนี้ย ใช่พวกเราก็เช่นกันสนุกเหมือนกันนะอเล็กล่ะโอ้ก็ ยินดีด้วยนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ในวงน่ะ <laughs> ใช่ใช่แล้วมีเวลาไหนว่างวันไหนก็มาร่วมวงได้อีกนะ อ้อยินดีเสมอไม่มีปัญหา อ่า แล้ว วงเนี้ยมีที่มายังไงหรอ B2 อยากรู้จัง อ๋อ วงนี้เหรอวงนี้ล่ะจะขาดใครคนหนึ่งไปไม่ได้ถ้าขาดคนหนึ่งไป เพลงนี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้นะ แล้วในวงนี้ถ้าขาด การอะไรไปอย่างหนึ่งแล้วก็นะเพลงนี้ก็จะไม่สมบูรณ์เช่นกันอย่างเช่น ถ้าขาดมือกลองไปดนตรีก็จะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดนักร้องก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย ขาดมือกีตาร์ขาดเปียโนขาด ไวโอลินเอ้าไม่ใช่ ขาดคีย์บอร์ดเนี่ยไปอย่างหนึ่งก็เพลงก็จะไม่สมบูรณ์ ดนตรีก็จะออกมาไม่สนุกอ่ะ อืมดีจังเลยอ่ะฉันก็อยากจะมีช่วงเวลาดีๆแบบนี้บ้างจัง อ้าวถ้า B2 ไม่รังเกียจ B2 ก็มาร่วมวงด้วยคนนะ อืมมีโอกาสจะมาร่วมวงด้วยคนนะ ร่วมวงได้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่มีปัญหาจ้าพวกเรายินดีต้อนรับเสมอ โอ้วันนี้ก็จัดจนค่ำเลย อ่ะ ว้าวเห็นพระจันทร์เกือบเต็มดวงเลยแฮะ ยังไงก็ งานก็เลิกแค่นี้แล้วกัน ปีสอง ถ้าเธอว่างวันไหนเธอก็มาร่วมวงได้นะ โอเคฉัน ดีใจมากเลยฉันแบบสุดๆอ้าวแล้ว B1 กับ B3 ไปไหนล่ะ อ๋อเห็นเขาบอกว่ามีธุระ ด่วนสำคัญก็เลยให้ฉันน่ะอยู่แทนน่ะ งั้นเหรอ ยังไงก็ฝาก B2 ไปเล่าให้ B1 กับ B3 เล่าให้ฟังด้วยนะ เอออดัมล่ะอเล็กและอดัมล่ะ เออรู้สึกว่าเขาจะกลับแล้วมีธุระเร่งด่วนกัน เออ งั้นก็คงไม่เป็นไรแล้วนะอ่ะยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ เออ เอาล่ะพวกเรามากินฉลองกันหน่อย ไหนดูซิมีอะไรบ้างว้าวมีอะไรเนี่ยมีคุกกี้มีไก่งวง ก็มีอะไรอีก มีสลัดด้วย ว้าวฉันชอบกินสลัดของโปรดฉันเลยแซน แซนชอบกินสลัด งานวันนี้สนุกมากเลยบีสองมากินด้วยกันแล้ว ขอฉันยืนอีกตรงนี้สักพักละกัน อ๋องั้นก็ตามสบายนะ เอาไงดีปิดคลิปเลยมา อ่ะก่อนจะจากกัน เรามาลาผู้ชมกันดีกว่า อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้วัน สำหรับตอนพิเศษนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้เนาะ ถ้ายังไง ก็เป็นกำลังใจกด ติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนพิเศษตอนหน้าจะเป็นยังไงหรือว่า ตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ไว้มาติดตามกัน ทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ทั้งฉันเนี่ย ทั้งภูมิ ทั้งพี่เก่งทั้งพี่หนิง ทั้งแซน ทั้งฟานทั้งอเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ นะเอาพูดลาหลายรอบแล้ว <laughs> จะลาสักทีไหมนะอ่ะ ก่อนจากกันก็มาดูพวกเขาทานอาหารกันดีกว่า สลัดอร่อยจัง คุกกี้ก็อร่อยนะ ไก่งวงก็อร่อยนะ ทรงผมฟ้าสวยอ่ะ สวยจริงๆ เนี่ย ชุดแต่ละคน สวยมาก ดูสิ ชุดแต่ละคนเป็นเอกลักษณ์ดีมาก โดยเฉพาะ พี่เก่งพี่หนิงนี่แต่งตัวคล้ายกันอะไรประมาณนี้ อ่ะฮะ พี่น้องฝาแฝดหรือเปล่า ก็ว่ากันทีหลัง ส่วน B2 ก็ยืนเป็นเสาเลยจ้า ฟันลายแตกต่างจากเพื่อนเลยแฮะ อเล็กก็เหมือนกัน เอ๊ะ B2 ทำอะไรอ่ะ อยากเล่นกลองเหรอ เอาสิ รู้สึกว่า B2 จะสนใจกลองอ่ะนะ ว้าว B2 จะตีกลองด้วย ใช่ไหม จริงๆด้วย B2 ตีกลอง ตึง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  ทุกคนกำลังสนุก กับงาน โดยเฉพาะโชว์วันนี้ด้วย ครั้งแรกนะ ที่เราได้โชว์กันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเงี้ย ฉันล่ะมีความสุขมากเลย เอาล่ะ ต้องลาละ เดี๋ยว สักหน่อยก็ต้องเก็บของแล้วเนี่ย อ่ะ ได้ลากันจริงๆละ บ๊ายบาย แล้วมาติดตามกันในคลิปใหม่นะ ฉันได้ยินเสียง เหมือนเป็นเสียงที่ฉันคุ้นเคย เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน แต่ฉันไม่แน่ใจ ว่าเสียงนั้นมันจะย้อนกลับมาหาฉันหรือเปล่า ฉันเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาใจดีกับฉันมาก เขาเข้าใจฉันทุกอย่าง เขาคอยปกป้องฉันเสมอ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม ตราบใดที่ฉันก็เคยปกป้องเขาเหมือนกัน แต่ทำไม สุดท้าย ความโชคร้ายมันก็ต้องตกอยู่ที่ฉันเสมอ ฉันก็ไม่เข้าใจ ทำไม ฉันก็ไม่รู้ มันจบแล้วสินะ อะไร อะไรคือความเที่ยงแท้ อะไรคือความแน่นอน ฉันก็ไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ <laughs> เขาจะเข้าใจ ว่าฉันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ <laughs> หรือทว่าความเย็นชาของฉันมันจะกลืนกินสิ่งที่สูญเสียไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่ฉันได้เจอและสะสมมาที่มันอัดอั้นอยู่ในใจ แต่ฉันทำใจไม่ได้ ฉันอยากให้มันหายไป แต่ฉันก็ไม่อาจจะลืมสิ่งนั้นได้ ฉันไม่รู้ และฉันไม่อยากลืมในสิ่งที่ฉันนั้นได้เจอมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม <laughs> เอาล่ะ หวังว่าสักวันฉันจะได้เจอเธออีก แล้วเจอกัน ลาก่อนนะ